จะไม่ลืมกัน
จำแล้วจะไม่ลืมกัน
ถาวรพรสุพรรณให้คำมั่นสัญญา
เชิญครับเชิญฟังก่อนฟังเสียงถาวรมาสิเชิญมา
ก็ต้องขอฝากผลงานของถาวรพรสุพรรณ
อ๋อขอเสียงปรบมือเลยครับ
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับใครปรบมือวันนี้ขอให้มีใช้ให้ถูกหวย
ครับ
คุณผู้ชายก็ให้ผ่านพ้นโศกโชคอำนวย
ครับ
คุณผู้หญิงก็ให้ได้ผัวรวยกันทุกทุกคน
อ่าโอเคนะได้ผัวรวย
ชอบชอบเลยเขาบอกว่าได้ผัวรวย
ขอได้ผัวรวยนะชอบทุกคนเลยครับเรื่องสดายุความเป็นมาของสดายุ
สดายุครับ
ครับยุเลยคุณอ๋อยรู้จักสดายุหรือเปล่า
ไม่รู้บาง
โพสต์โพสต์ในเฟซบุ๊กคุณอ๋อยก็ถามว่านกอะไร
เขาบอกว่า
ไก่ไก่
ก็ไก่เหรอ
ไก่อะไรเหรอ
รูปนั้นเป็นรูปนกสดายุนะครับอยากจะรู้ไหมครับประวัติความเป็นมามันเป็นยังไงฮะนกสดายุเนี่ยมันมันเป็นสัตว์ในป่า
เป็นพญานก
พญานกครับ
พญานกครับเป็นเพื่อนกับท้าวทศรถซึ่งมีอยู่ในเรื่องรามเกียรติ์นะฮะ
อ๋อมันเป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์
ใช่ครับ
ครับ
สดายุเนี่ยนะ
สดายุแต่ว่าจะไม่ค่อยจับตอนจับตอนเล่นของสดายุเท่าไหร่
ครับ
จุดเด่นของสดายุก็คือว่ามีกายสีเขียว
อ๋อปีกสีเขียวนี่ครับสดายุ
ตรงนี้ตรงรูปนี่ถูกต้องเลย
เป๊ะเลยนะครับ
เป๊ะ
เลยเนี่ยทำมาเป๊ะ
นกสดายุมีกายสีเขียว
ครับ
นะฮะ และไม่มีสาอาวุธต่างๆที่ไม่สามารถทำลายสดายุได้
สดายุเนี่ยโดนอะไรก็ไม่ตาย
ไม่ตาย
อ๋อ
เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์
ครับ
มีอยู่มาวันหนึ่ง
ครับ
สดายุ
ครับ
บิน
บินมา
บินกำลังโอ้โหสบายอกสบายใจบินเล่น
ครับ
บังเอิญไปเจอกับทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
นะ
ครับ
ทศกัณฐ์กำลังอุ้มพานางสีดาขึ้นมา
ครับ
อ๋อทศกัณฐ์เนี่ยกำลังพานางสีดาหนี
ใช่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 
มาเจอ
ไปเจอสดายุ
สดายุ
อ๋อไปเจอกันนะครับ
เสร็จนางสีดาก็เลยร้องเรียกร้องให้ช่วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ๋อสดาอ๋อนางสีดานี่เรียกให้นกสดายุเนี่ยมาช่วยด้วยเพราะนางสีดานี่โดนทศกัณฐ์จับไป
ใช่พอเหลือไปเห็นสดายุสดายุก็ใจดีบินเข้ามาเลยไปช่วย
ครับ
ไปต่อสู้กับทศกัณฐ์
ครับ
ผลปรากฏว่าไงรู้ไหม
เป็นไงครับ
ทศกัณฐ์สู้ไม่ได้
อ้าว
อ้าวก็ต้องสู้ไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่าเขาเขาไม่ไม่ตายด้วยคมหอกคมดาบ
ไม่มีอาวุธ
ใครฆ่าเขาไม่ตาย
ใช่
ครับ
เสร็จเหิมเกิม
เกิม
มันมีกรอยู่ท่อนหนึ่งมันภาคทางโขน
อ๋อ
เมื่อนั่นสดายุใจหานชาญสมอน
เอาเอาพูดดีกว่าครับ
เออผมก็ว่างั้นระวัง
จะเสียเวลานะอาจารย์จะร้องเพลงเอาเร็วสดายุแล้วก็ยังไงอีก
เป็นไงครับ
เสร็จปุ๊บทศกัณฐ์
ครับ
ใส่ใหญ่เลยอาวุธทุกชนิดสาดมาเป็นหาผลแม้แต่ต้องขนกายาก็หาไม่
อ๋อ
คือทำอะไรสดายุไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โหคราวนี้กลางเลยสดายุรุ่นเรากลางเลยเอ้ข้าไม่กลัวใครเว้ยโลกนี้นะนอกจากพระอินทร์และพระอิศวร
อ๋อเขาจะตายด้วยคมหอกคมดาบของพระอินทร์กับพระอิศวร
อ่าเสร็จยังไม่เท่านั้นนะ
ครับ
บอกว่า
ครับ
นอกจากพระธรรมรงค์
อ๋อพระธรรมรงค์ของใครอะฮะ
พระธรรมรงค์ของนางสีดา
อ๋อนกสดายุเนี่ยจะไม่ตายจะตายนอกจากธรรมรงค์ไอ้ธรรม
อ๋อ
อ่า
รงค์นี่นักจัดรายการเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ครับกล่าวสวัสดีครับผมธรรมรงค์เพชรสุนทร
เฮ้ย
ก็ผมชวนเฟส
เออสดายุนี่จะตายด้วยแหวนของนางสีดา
แหวนของนางสีดาใช่
อ๋ออ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวขัดจังหวะนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อได้ครับ
โอ้โหทุกปีกูต้องขึ้นบนเวที
อ๋อได้ครับอ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วปีนี้ไม่ขึ้นบนเวที
เดี๋ยวเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ที่เขามาส่งข่าวว่า
โอ้ ยมันคิดยังไงกันเนี่ย
อ๋อใครที่ยังไม่ได้ชำระเงินให้ชำระด้วยนะครับอ๋อทราบเรียบร้อย
เออเรื่องมันคิดยังไง
เรียบร้อยแล้วใครที่ยังไม่ได้จ่ายเงินจ่ายด้วยนะครับ อ๋อจ่ายตังค์ด้วยนะครับใครที่เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วแล้วรู้เหรอว่าใครจ่ายไม่จ่าย
อ่าเรารู้อ่าเราจะรู้ได้ไงว่าใครจ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์
มองดูง่ายคนที่กอดอกอ่ะ
โอ้มองง่ายคนที่ยัง
คนที่
ใครอ่ะ
ไม่จ่ายตังค์เนี่ย
กอดอก
อ่าใครไม่จ่ายตังค์มีเหรอ
จะไฟห้าง
อ๋อคนนั่งไปห้างไม่จ่ายตังค์
แล้วก็ติดดอกไม้ที่หน้าอก
อ่า
อ่าคนที่ติดดอกไม้ที่หน้าอกใครไม่จ่ายตังค์
อ่า
นั่นแหละคนนั้นยังไม่จ่ายตังค์
อ๋อนั่นมาอาจารย์
เหรอโอ้ขอโทษขอโทษเอา
อ่าพักแป๊บหนึ่ง โอเค
มา
งานนิมนต์ครับ
ไม่
โอเคขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
มา มามาทีพาเสียเลย
โอ้คนที่ติดบัตรนี่คืออาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวขอสักหนึ่งรางวัลนะครับเป็นรางวัลจากของผมเองนะครับมูลค่าอาจจะไม่มากมายนะครับแต่ว่ามันเป็น
เจ็ด
เอ่อ อ่าสักหนึ่งรางวัลนะครับ เบอร์อะไรครับ
โอ้โห
ห้าเจ็ดสองครับผมห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสองอยู่ไหมครับ
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสองอยู่ไหมครับ
ของของผมเอง
ของเล็กๆน้อยๆนะฮะ
โอ้โห ได้ชุดใหญ่เลยนะครับ
เป็นเป็นเล็กๆน้อยๆอย่า
ไหนขอ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับ
ตรวจตรวจดูดิใช่ใช่ไหมใช่ไหม
อะไรเนี่ยครับ
มันเอ่อมันอาห้าเจ็ดสองถูกไหมครับได้ครับ
ห้าห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสองโอเค
นี่เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นเป็นของผมเองนะครับที่เตรียมให้เพื่อนๆนะครับ
โอ้โห
อาจจะไม่มีคุณค่าและอาจจะไม่เป็นของมูลค่าสูงมากนะครับ
แต่ว่ามีคุณค่าทางใจ
ใช่ฮะเพราะว่าทำมากับมือเลย
กับมือนะครับโอ้คำคำ
ทำกับมือเลยเหรอ
อ๋อมือช่างครับ
ดูก่อนครับ
ไปเห็นมากับยายเลย
อ๋อ
ตาครับ
ตา
อ๋อตาฮะ ครับโอเคสิ่งนี้ผมมอบมาให้เพื่อนนะครับเป็นผมตั้งใจมาให้เพื่อน
ของนี้ได้รับเป็นมงคล
ของนี้ได้แต่ใดมาเอาเงินไปซื้อเข้ามาจึงได้
อ่ะ มีกล้องเตรียมบันทึกภาพ
โอเคครับ
สามเที่ยวที่เราจัดกันมาเราไม่เคย
เมื่อกี้เราพูดถึงนกสดายุนะครับของรางวัลชิ้นนี้นะครับเรามอบให้คุณออฟนะครับอาจารย์มอบทีครับ
โอ้โห
เป็นชิ้นนี้นะครับผมทำมากับมือนะครับมอบให้คุณออฟขอบคุณมากนะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงวันนี้คุณอ๊อฟนะครับลงเตรียมเป็นผู้โชคดีนะครับ
ไว้ลงเตรียมนะครับทุกๆคนไปที่หน้าโรงเตรียมจะเห็นอันนี้
อ่า โอ้ไปไว้ลงเตรียมดีเลยครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับนะ
ไม่จริงๆแล้วมันมันมีเรื่องราวเยอะมากสำหรับสดายุนะครับแต่ว่าพอดีเสียงมันดังไปผมก็เลยสู้ไม่ได้นะครับ
เวลา
จริงๆแล้วนกสดายุเนี่ยฆ่าไม่ตายจริงๆนะครับเหมือนกับพวกเรานะครับที่ไม่มีวันตายจริงไหมครับ
ข้าไม่ตาย เปรียบเสมือนพวกเราใช่
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับนี่ทำมากับมือเลยนะครับ
โอ้โห
มือช่างนะครับ
มือช่าง
จริงๆนะครับ
โอ้โห
ปีกซ้ายของสดายุเนี่ยไม่ต้องนะครับผมอธิบายได้ปีกซ้ายเนี่ยสักทรงองค์นารายณ์
อ๋อที่เขาฆ่าไม่ตายนะนะ
ใช่ครับปีกปีกขวานี่สักทรงองค์นารายณ์
ครับ โอ้โห
ปีกซ้ายนั้นสักชาติราชสีห์
โอ้โห
โอ้โห
สองสีข้างใต้ปีกนี่หมึกสักพยัคคี
อ๋
สองขาเนี่ยสักหมีมีกำลัง
โอ้โห
บนศีรษะเนี่ยลงอักขระนะจังงัง
ครับ
หน้าผากฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว
ไม่ธรรมดา
ทำให้สดายุเนี่ยไม่ตายกับคมหอกคมดาบของใคร
นี่นะแต่ถึงยังไงก็เสร็จทศกัณฐ์อยู่ดี
เอาทศกัณฐ์เขามีอะไรดีนะฮะ
ทศกัณฐ์เขาก็มีสองแก้มตูดกุดถังฝังด้วยแร่
อ๋อ
สองรักแร้หมักหมมอมขี้เต่า
เอาทำไมครับ
ส่วนกลางหลังสักคนแก่นั่งแย่เตา
ถ้าถ้าไม่ผ่าน ถนนบรมตัดราชพฤกษ์นะครับก็จะเห็น
โลโก้โลโก้โรงเตี๊ยมนะฮะ
อ๋อไปตั้งโรงเตรียมนะครับ
สดายุ
ไปตั้งดูได้
โอเคเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับคุณออฟไว้จะตั้งไว้ที่หน้าร้านโรงเตี๊ยมนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
หลายคนเขานึกว่าไปเอาที่กทมมาเปล่าไอ้ที่เขาเป็นต้นไม้ดัด
บอกแล้วว่าทำมากับมือโอเคครับครับโอเคครับช่วงนี้ช่วงนี้ อาจารย์มัทนีนะ เพลงของโปรโมทใหม่มาก
ใหม่เลยนะครับ โอ้โหโปรโมทนะครับ
ไม่วันไม่สดชื่น แม้คืนจะเปล่าเปลี่ยว รักเธอคนเดียว ลื่นลมกลมเกลียวทุกทาง แสงเงินไม่สาดส่อง แสงทองไม่สุขสว่างรักเราไม่ห่าง สดชื่นไม่จางไม่ร้างห่างกัน ชื่อชีวิตจิตใจรักคู่ไทยเราในอาราม พี่น้องชื่นชมทุกสิ่งเกี่ยวบนพิลมฤทัย ชื่อในรักฝากคำฝังจิตใจจำน้อมนำกันไป เธอมีฉันมั่นใจเราจืนฉ่ำใจหรือไทยไม่ใจแม้วันไม่สดชื่นแม้คืนจะเปล่าเปลี่ยวรักเธอคนเดียว ชื่นชมกลมเกลียวทุกทาง แสงเงินไม่สาดส่อง แสงทองไม่สุขสว่าง ขอบคุณครับ หัวใจเศร้า ต้องตามฟังเพลง ครับหรือน้องหน่อยของลุงยุทธนะครับ
ต้องจบลง อ้าวมายืดเส้นยืดสายกันได้แล้วข้างหน้า เจ้าขา
นึกอะไรนี้ไม่หลุดสุดจะหัก
เฮ้ย
สารพัดตัดขาดประหลาดนะ แต่ตัดรักไม่ขาดประหลาดใจ ฝากไว้เป็นดอกไม้
ร่วมสนุกกับท่านด้วยครับ
ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพา ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์
ดูหมายเลขครับ อ่ารางวัลต่อไป
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่มีผ่าน
คุณอ๋อยเบอร์อะไรคุณอ๋อยเบอร์อะไร
นี้ก็ต้องอะไรอ่ะ
คุณอ๋อยมาเรีย เบอร์อะไรฮะ
อืม แหมมันต้องออกสำเนียงขนาดนั้นเลย
ศูนย์ห้าครับหกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
อ๋อไม่เรียกเฉยๆเรียกอ๋อมาเรียมาเรียมาเรียหรือเปล่าล่ะ
โอ้โหเรียกเข้ามาทำไม
อาจจะไม่มีมูลค่ามากนะครับแต่มากด้วยน้ำใจของพวกเราชาวพลอนะครับ
โอ้โหโชคดีมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเอาตอนนี้ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนเอานะฮะ
ขอเรียน จากคน คุณต้อง นะครับเพื่อน เพลงอะไรครับ เจ้าของรถยนต์นะครับหมายเลขทะเบียนไก่หนู
โอเคครับเรียบร้อยครับ
แปดหนึ่งเก้าสองครับสีบอลที่จอดอยู่หน้า
ผมตั้งใจช่วยคุณ โชคชะตาผมนี่ช่างดีจริง ส่วนตัวผมก็ ของ กัน เรื่อง มากมาย มาเสียมาดี เบียดจะร้อนแทบตายขออย่าไปดู ไม่ ได้ เลย อย่าได้หน้าผมโตขออย่าดูอีกเลย อ๋อยัง ผมนึกเฉย พี่เขาบอกตามเฉย ไม่อยู่สักครา อย่าไปนานแสนนานจนเบื่อรา ตาเชิญสิจ๊ะเชิญสิจ๊ะ
เอ๊ะ นะ อยู่เป็นสุขสำราญครอบครัวทั้งสบายเหรอ
แต่ดีแต่ไม่โชคดี
ฮะ
อย่างนี้เลยเออ
อย่างนี้เลยเหรอเออเอ๊ะไงกันเธอคงผ่องพันหน้าดู
แต่รูปร่างโฉมตู
อืม
ด้วยคนเจ้าชู้เก่งจังขอบคุณครับ
แล้วอยู่ที่ไหนรักกันเมื่อไหร่เกย
แม่ยอดชูโคเธอรักกันมาเลย ตั้งสิบปีแล้วนะ
ทำไงไหนขอดูหน่อยดิ
ไงเธอกำลังรีบมา
เอ้ยนี่สีสุดาคนรักฉันนะสิ
อ้าว อ้าว เธอรู้จักกันเลยนี
เธอรู้จักกันหรือ อ่านี่แหละยอดชีวีปีนี้เราจะแต่งงาน
่ ว่า งั้นเจอเธอคู่มั่นของเธอกันนะสิ
ชอบกันกว่าสามปีรักกันมานี่ตั้งนาน
ว้า
ถ้ายังไงขอเชิญไปร่วมแต่งงาน
หากพบอีกนาน จะผ่านเป็นลม โอ้ยจุดไล่ตำต่อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร วัตถุ นะ
ครับ
โอ้โหนี่
ที่ อะไร
ห้า ห้า
ดู
สามหนึ่ง
เอา
ถูกต้อง โอ้โห
มาเลยครับ
เขาใหญ่เขาใหญ่โอ้โหโชคดีโชคดี นี่ อ่า โอ้โหนี่นี่นี่
สมเด็จนะครับ
ไปกับพระเลยไปกับพระเลย
อาจารย์ขุนพลนะครับ ปีสามหนึ่งรับเลยครับ
นะ อ่าไปกับพระแล้ว
อาจารย์รับจากอาจารย์
รับไปแล้ว เลิกไปแล้วก็เป็นสิริมงคลนะครับ
คืนนี้ไปกับพระนะอย่าไปกับผู้หญิงนะ
โอ้ไปกับพระเลย อ่า
ได้พระไปแล้วอ่ะ
งั้นคืน
เดี๋ยวคนนี้จะเป็นกิ๊กกับผมเลย
ตุ้มเอง แม่งูตุ้มเองจะเลี้ยวไปตามทางไปเรื่อยๆใครจะร่วมขบวนต่อท้ายแล้ว เป็นพ่อแล้ว พ่องู ไปดูได้ครับสดายุยี่สิบสอง ไปได้ครับไปได้ อ้าวเก็บภาพนี้ไว้ อ้าว ดูนะ พ่อปูพ่อปู เดินกี่ขากัน อ่า เอา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอา เข้าไปดูได้ สดายุยี่สิบสอง หน้าภาพหน้าคาตาใครเป็นอย่างไรบ้างนะครับความสุขวันนี้ ในชีวิตอ้าวสดายุเรามีความสุขกันและกันนะครับ อ้าว
แม่ปูจึงเดินให้ดู
อ้าว ผ้า เอา เลี้ยง เลี้ยงนะ
ก็ไม่ต้องสักทีอยู่ดี แม่ปูก็งงอยู่ดี กี่ทีกี่ทีก็ขาแกเซมาลูก
อ้าว อย่าไปคิดอะไรนะครับคนชราครับคนชราออกกำลังกายครับ
หัวใจก็ไม่มี นับทันทีจะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจ
อาจจะเชิญอาจารย์ไม่ครบทุกท่านนะครับ ต้องขอกราบประทานอภัยเพื่อนๆแล้วก็ขอกราบขออภัยท่านอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับก็ ไปมอบเลยนะครับมอบเป็นของขวัญนะครับ
อ่าเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นสินน้ำใจ
จาก ลูกศิษย์นะครับจากรุ่นสดายุยี่สิบสองให้แก่อาจารย์ที่โต๊ะเลยครับไปมอบที่โต๊ะเลยอีกท่านอีกท่านนึง
ครบไหมครบไหม
อีกท่าน อาจารย์ธนิดาครับเอ่อ
ครับ
ออฟออฟเออนั่นนั่นนั่น
ครับเป็นสินน้ำใจจากเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสผ่านมานะครับร้านโรงเตี๊ยมนะครับก็เรียนเชิญนะครับ
เอ่อออฟ อ่าเก็บภาพไปด้วยครับน่ะ
บ้านใครนะครับปลูกบ้านใหม่ก็อย่าลืมนะครับร้านลุงยุทธนะครับตกแต่งสวนนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ลุงยุทธ ดอท คอม นะครับ
จำเนิดแหล่งบุญธรรมจำเลิกงามงามเกินงามกว่าน้ำไหน หมดฟ้าตราตรุงสีเดินจูนเติมใจป่าดับจวนจวนได้เป็นสีสดใสจำใจพวกเรา พาณิชย์การชันชน เรา จนพ้นต้นคนเยาเรียนให้รู้ทันเพียงเท่า ชาชาวก้าวหน้าทั่วกัน พาณิชย์การชาญชัย ใจหัวใจชะกัน